สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ 10 19 18ไหม18หรือ19นี่แหละค่ะจำไม่ได้ทุกคน โอ้ยบ้านรก <laughs> วันหยุดเหมือนไม่ได้หยุดที่แท้ทรู วันนี้นะคะ ตื่นแต่เช้าเพื่อไปทำงานให้เขา วันนี้วันจันทร์โดนหัวหน้าหักคออีกแล้ว จริงๆอ่ะหัวหน้าหักคอช่อตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์นะคะ อยู่ๆก็ส่งข้อความมาบอกว่าฉันจะไม่อยู่อาทิตย์หนึ่งนะ จะไปสต็อกโฮล์มจะไปประชุม อ้าวช่อก็เลยถามว่าแล้วใครจะมาทำงานแทนก็เธออ่ะ อันนี้คือจับหักคอนะคะ แล้วก็หักคอจนถึงวันจันทร์เนี้ยจริงๆอ่ะวันจันทร์อ่ะช่อหยุดต้องมีอีกคนนึงนะคะ ซึ่งไปทำงานไปเอาเอกสารให้มาแจกให้กับพนักงานคนอื่นๆ ที่ว่าจะต้องไปทำว่าห้องไหน ลูกค้าออกห้องไหน ลูกค้าเข้าอะไรอย่างนี้นะคะ เมื่อเช้านางก็ส่งข้อความมาบอกว่า Phuthita help แล้วก็บอกอะไรวะ ก็เลยโทรกลับไป นางบอกว่ากุญแจนางนะคะ ไม่สามารถเข้าไปในห้องทำงานของหัวหน้าได้ ช่อก็เลยบอกว่า เอ้าเหรอ แต่ว่าเมื่อวานอ่ะ ช่อเข้าได้นะ นางก็เลยบอกว่าเอากุญแจมาให้เอากุญแจมาให้หน่อย เราก็แบบ วันนี้วันหยุดฉันนะอะไรเงี้ย แต่ก็ไปค่ะทุกคน คือด้วยความที่เรารู้แหละว่า ถ้าเกิดว่าเข้าห้องหัวหน้าไม่ได้ มันจะเดือดร้อนไปหมดไงคะเออเราก็เลยไปนะคะ ไปตั้งแต่เช้าๆให้นาง พอไปถึงปุ๊บไปยื่นกุญแจให้นางนางบอกว่า เธอไปช่วยปริ้นเอกสารมาให้หน่อยได้ไหม คือจริงๆอ่ะมันไม่ได้นะคะ ทุกคน เสียงเพราะว่าเมื่อเช้าเย็นมาก เพราะว่าอะไร คือวันนี้วันหยุดแล้วช่อไม่มีเขาเรียกอะไรนะคะ ตารางงานที่จะต้องเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับห้องหัวหน้านะคะ แล้วทีเนี้ยช่อก็เลยโทรไปแจ้งหัวหน้า ช่อบอกว่าช่อน่ะอยู่ที่ทำงานนะเขาบอกว่าอ้าวทำไมช่ออยู่ที่ทำงานวันนี้มันหยุดช่อนะ ช่อบอกว่าใช่ แต่ว่ากุญแจมันใช้ไม่ได้ ช่อก็เลยต้องนั่งรถเอากุญแจมาให้เขาบอกว่าโอ้ vad snäll du är ก็คือsnäll เขาเรียกว่าใจดีหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ <laughs> vad snäll du är เราก็บอกเออมันจำเป็นนะแล้วทีเนี้ยช่อก็เลยบอกว่าเดี๋ยวช่อจะเข้าไปในห้องหัวหน้านะไปทำปริ้นเอกสารมาให้เขาก็เลยถามว่าแล้วอีกคนนึงทำไมไม่ไปทำเขาบอกว่าเวลาเขาตื่นเต้นหรือ stress น่ะเขาไม่สามารถจำได้นะคะ นางก็เลยบอกว่าช่อ เดี๋ยวช่อไปเดี๋ยววันนี้ช่อจะต้องช่อไปที่ห้องหัวหน้านะช่อ stamp เขาเรียกอะไรนะคะ stamp number นะคะ ของช่อน่ะ เข้าไปเลยนะ ว่าช่อทำงานกี่ชั่วโมง แล้วออกจากที่ทำงานกี่ชั่วโมง แล้วเขาจะหักเวลาออกให้ช่อเองนะคะ เออนะช่อก็ไปตั้งแต่8โมงนะคะ8โมง8โมงครึ่งอ่ะ8โมงครึ่งตอนนี้ก็จะเข้า11โมงละช่อก็บอกว่าเดี๋ยวดูในเวลาละกัน จริง ๆ มันไม่ได้นะ <laughs> จริง ๆ มันไม่ได้นะมันหยุดฉันนะ แต่ก็ช่วยกันนั่นแหละค่ะทุกคน ช่อก็จำได้คร่าวๆแต่ว่าอีกคนนึงเขาเหมือนเขาอายุเยอะแล้วเขาบอกว่าเวลาเขาตื่นเต้นเวลาเขา เขาเรียกอะไรนะคะเวลามีเรื่องอะไรแบบว่าทำให้แบบว่าจิตใจเขาเต้นแรงเงี้ยเขาจะไม่สามารถจำอะไรได้นะคะเราก็แบบไม่เป็นไรเดี๋ยวเราช่วยได้เท่าที่ช่วยนะคะแต่ถ้าให้ช่วยมากกว่านั้นก็คือไม่ได้ <laughs> ไปก็ ต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ช่อไม่สามารถเข้าไปในอย่างนี้ได้นะคะทุกคนไปถึงที่ทำงานก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เป็นพนักงานถึงจะสามารถเข้าไปในห้องของหัวหน้าได้ ใช้งานกูจ้างช่อจะดูว่าปีหน้าน่ะเงินเดือนจะขึ้นให้ช่อเท่าไหร่ <laughs> ใช้งานกูจังเลย <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคน3-4 วันมาเนี่ยไม่ได้ลงคลิปเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าโดนหัวหน้าหักคอใช้งานเยอะใช้งานบ่อย train งานเยอะ train งานบ่อยเหมือนว่ากูจะไปแล้วนะกูจะโยนงานให้มึงอะไรประมาณนี้ทุกคน ถ้าเกิดว่าเขาสอนให้ช่ออัปเดต ลั่นอะไรเขาเรียกอะไรลั่นนะ อัปเดตกุญแจได้คงจะสอนช่อไปแล้วค่ะทุกคน <laughs> มาค่ะ กลับมาถึงบ้านก็หิวโซก็ได้ขนมนะคะ โอเคค่ะทุกคนมาเมาท์มอยกันค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าขอเมาท์มอยเรื่องที่ว่าผิดใจกันนะคะ <laughs> เยอะมากเยอะมากคนอื่นไม่มีปัญหานะมีแต่ปัญหากับช่อคือช่อไม่เคยอยากจะมีปัญหาเลยนะแต่ว่าปัญหามันจะเข้ามาหาตัวเราเองอัตโนมัติเหมือนเราเป็นตัวเหมือนเราเป็นแม่เหล็กอะดึงปัญหาเข้ามาหาตัวเอง <laughs> โอเคค่ะทุกคนขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะจ๊ะไปแล้วจ้ะขอจิบกาแฟก่อนมันจะได้ส่วงๆไปแล้วค่ะ